ฮัลโหล guys สวัสดีครับ พบกับผม Real เหมือนเดิมใน Game Pinkpanther นี่ก็ part ที่สามแล้ว ต่อกันเลย จาก part ที่แล้วเล่นเมื่อกี้อันนี้ไปเทือสัญญาจะมาเล่นอันนี้ต่อ อืม สักครู่ เออแล้วไปชั้นข้างบนยังไงวะ ไปทางนี้เหรอ สี่อัน เออนำไว้ก่อนก็ได้ เอาข้างล่างก่อน อันนี้ละกัน อย่าเสียเวลา ไปเลยดีกว่า อียิปต์ น่าจะยากเลย เอาจุด ที เอ็น ที ระเบิดไปวาง เพชรไปวาง ระเบิดอีกที เอากุญแจโอ้ อืม ระเบิดจุด ที เอ็น ที อ่อน โอเคนะ เอาระเบิดไปวางแท่น จะได้เพชรไปวางอันนั้น แล้วระเบิดแท่นอีกทีหนึ่ง โอเคครับ มาพร้อมลุยครับ พี่เสือน้อยของเรา อืม โอเค ตรงเนี้ยแหละ เอาเทียนตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อ๋อ เขาได้อะ เย่พื้นแม่งลื่น เพชรอยู่นี่ ใส่ได้ พื้นมัน เอาเหรอ หยิบได้เลยป่ะเนี่ย หยิบพึ่งเลย นี่ โอ้ย นี่ นี่ แล้วเทียนอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอ้ ไกลว่ะ ไป หมาสักไก่เลย แม่ม เวรแล้ว เวรแล้ว โอ้ ตายเลย อืม อี เสียเวลาว่ะ ไป เอา เอ้ย เพนวุ้ย ตีน ตีนผีแล้ว อืมถูกทางแล้วถูกทางแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง บัม ไปวางตรงเสา เสามันอยู่ไหนวะ อีเจ็บ เสาข้างบนมั้ยวะ ไหนอะ นี่อะ มาไงวะ ไหวยังวะ หกห้า นี่เอาเพชรเอาก็ต่อไปเอาเพชร ไหนนี้มันยากตรงไหนเด้อจิ๊บจิ๊บนะที่เราบางยากกว่าเยอะ นี่ นี่สักทีสักทีให้มันไส้ โอ้ ลงไปตายป่าวะ เอ้ยเอ้ยมีเร็วอีเร็วอีเร็วอีเร็ว เกือบไม่มาเมื่อกี้ เพชรอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยอะไร ทางกลับนี่หว่า อืม ระเบิดจ้า จะเอาอ่ะจะไฟเหรอ จะไฟเหรอจะไฟเหรอ โว้ว งงเว้ยด่านนี้ยิ่งใหญ่ อีเพชรกี้รู้สึกจะเห็นเพชรอยู่แถวไหนทางนอกอะ ระเบิดไม่ใช่ คือคือต้องขึ้นไปข้างนอกอะไปเอาเพชร แม่มเอ้ยตาย นี่ฮะ ไปไปเอาเพชรก่อน อยู่ไหนจ๊ะเพชร เอ้ย อืม เจ็บว่ะ ไอทีเดียวตายแล้วว่า อีเกือบแล้วมั้งล่ะ อีอีเลวอีเลว เจ็ด นี่ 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 ขัด ขัดแข้งขัดขา ไหนจ๊ะ เพชรจ๊ะ เพชรเมื่อกี้เหมือนเดินมาทางนี้จะเห็น นี่ตามตามทางนี้ไป เอออย่างนี้นี่วะ เจอไอหาข้างบนไล่แน่เลย เฮ้ยลาก่อนพี่ มันไล่เร็วแน่เลย ว่ามึงจะขวางทางกูเหรอ เอ้ยเวนเอ้ยผิดทาง นี่หาแม่งเร็วจริง มึงผีวะเนี่ย อย่าอย่าเล่นอย่าเล่น นี่ยังไงก็สู้ Pinkpanther ไม่ได้ละอีหานี่ ตีนผีอยู่แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งลงมา เช็ดเช็ด ถึงแล้วมั้ง ถึงแล้วมั้ง ถึงแล้วมั้งแม่งผิดทางนี่แหละถึงละ โอ้เสียวว่ะ ระเบิดไปวางตรงไหนเอ่ย ให้ดิ่ง บ้าเอ้ยไม่ โชว์ฟอร์มหน่อยโชว์ฟอร์มเซียนอืม นี่ นี่ไง โอ้ต้องให้ทำอย่างงี้เว้ย จะจบแล้ว ระเบิด อืม มันไกลยังวะ ไปพี่อือโชว์ฟอร์ม ไป ผีแล้วตอนนี้ ชิวๆถึงแล้ว ฟ้าบ นี่เก็บกุญแจแล้วก็ไป ตึบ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 มาริโอโอ้ อืม เซโจแล้วกุญแจ แม่งโดนไล่อีกแล้วตอนจบ น่า ทางลงอยู่ไหน บ่ายแล้วบ่ายแล้วไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยว แม่งไล่อย่างเร็วเลย โอ้ยออกมาแล้ว เฮ้ยพ่อมึง ไปทางนี้เดี๋ยว ไม่ใช่ว่าแม่งดักข้างหน้า อ้าวผิดทางเวน นั่นไงกูว่าละ เย็ดสำเร็จ ทำไปแปดนาทีแกโอ้ จะมากไปแล้วจะมากไปแล้ว save confirm เย่ โอ้ย พอดีไหมเนี่ย เจ็ดร้อยหกสิบแปดแล้วเหรอ ไปดูนี่เดี๋ยวทำอะไรได้ สองร้อย ห้าร้อย พันหนึ่ง สองพัน อะไรดูอันแรกกันเดี๋ยว เป็นด่านพิเศษป่ะ เนี่ยทำไมได้ เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ ฟรีอิมเมจ ป้า โอ้อะไรเนี่ยเสียตังค์ฟรีไปสองร้อยเลย โอ้ยแปดนาทีแล้วนี่เก้านาทีแล้วมั้ง โอเคครับ part สามก็จบลงไปเรียบร้อยแล้ว มาต่อ part สี่ในเร็วๆนี้แล้วกันนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ lucky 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 number ไม่ใช่ <laughs> lucky โชคดี โชคดีพี่มินี่สวัสดีครับ